สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูกฎเช่นเคยนะลูก วันนี้คุณครูกฎจะมาพาอ่าน สระเอ เพื่อเป็นการฝึกอ่านเสริมทักษะ ของภาษาไทยนะลูก เดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมกันกับคุณครูกฎเลยนะลูก จอ เอ เจ ตอ เอ เต ดอ เอ เด บอ เอ เบ ปอ เอ เป คอ เอ เค ขอ เอ เข ชอ เอ เช พอ เอ เพ รอ เอ เร นอ เอ เน ยอ เอ เย ลอ เอ เล ฟอ เอ เฟ หอ เอ เห สอ เอ เส วอ เอ เว งอ เอ เง ผอ เอ เพ ฉอ เอ เฉ ฝอ เอ เฟ ซอ เอ เซ ทอ เอ เท มอ เอ เม ปอ รอ เอ เปร กอ เอ เก ลอ เอ เร อ่านว่า เก เร ทอ เอ เท ยอ อา ยา อ่านว่า เท ยา ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล อ่านว่า ทะ เล เป็นไงบ้างลูก มันฝึกบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็คล่อง อ่าสำหรับวันนี้คุณครูกฎก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ